ทีนี้หายจริง อู้โอ้โอ้ปลาอะไร อู้ หายของจริง โอ้ จมมาแล้วนี่อู้ เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้คางดำนี่ได้มาแล้ว ปลาหยังโอ้ นี่ได้มาแล้ว ปลาหยังนี่ได้มาแล้วพี่น้อง โอ้ นี่มาแล้วตะเพียนพี่น้อง นี่โอ้คางดำพี่น้อง นี่ได้แล้ว หือทางไหนได้สองตัว <laughs> นี่ได้แล้ว นี่พี่เล็กจ้ะอู้สองตัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบกับช่องตกปลากับแก้มอีกคือเก่านะคะ นี่แก้มกับพามาตกปลาอยู่คลองใหม่บางปูพี่น้องออกมาทาง ท้ายนิคมพี่น้อง เพราะว่าจะเป็นยังไง เอาก็ไปตกกันเลยนะพี่น้อง วันนี้ก็เสียงรถก็สิดังสักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าตกอยู่ข้างถนน รถก็ไปหลาย เราก็ไปตกกันเลยค่ะ
นี่มาแล้วโอ้โห คางดำ คางดำพี่น้อง <laughs> ใส่มาแล้วคางดำ แกะไม่ได้เนาะ มานี่หน่อยสิ นี่ได้แล้วอู้สองโตเลยพี่น้อง มาแล้วสองโต พร้อมๆกัน คางดำ ชูบ ยวบยวบนี่ได้แล้วอู้ คางดำแล้วพี่น้อง ตกหมองนี้ต้อง ถ้าบ่มีคางดำ ถือว่าแปลก คางดำ อย่างไร นี่มาแล้ว ไม่เพียนค่ะ นิลค่ะ <laughs> ปลานิล มาแล้วพี่น้อง ปลานิลค่ะ นิลน้อย นิลไม่ใหญ่ เอ้า อู้ ลงไปถืกเลย ป๊าด บ่ทันเห็นซ้ำ ตะเพียน อู้ กินไวคัก ลงไปหนูยังจับคันเบ็ดอยู่ไหม มันดึงจวดเลย สะเทือนหมดคันเบ็ดเลยเมื่อกี้อะ ตะเพียน มา มา ลงไปอีกเด้อ นั่น แม่นบ่ นี่มาอีกแล้ว <laughs> คางดำรอบนี้ <laughs> ลงไปก็กิน คางดำ คางดำ ตัวเล็กตัวน้อยก็เอาเบิด จะกลับตอนประมาณกี่โมงคะ อู้ มาแล้ว <laughs> อู้ ถิ่มลงไปจวดเลยพี่เล่ ฮะ มองนี้เลย ไปจวดเลย ต้องออกลึกๆนิดนึง <laughs> อยู่น้ำไงก็ผิดแป๊บนึงนะแป๊บเดียว นั่น ประมาณนี้ นี่มาแล้วพี่น้อง คางดำ น่าจะตอนที่เราดึงแล้วมันมาชนกับคันพอดีหรือเปล่า อันนี้เดาเฉยๆนะ <laughs> หรือว่ามันเป็นจังหวะที่เราดึงแล้วมันมาชนกับคันพอดีเลย หรือว่านะ โช นี่ ตะเพียน เอ้า เคลียร์ หลุด หลุดซ้ำ ตะเพียน โอ้ย เออ แถวร่องแถวนั้น ออกเลิกๆ มันแฮงกิน ฮะ ปวดฉี่ กลับไหมคะ อย่างไร นี่ โอ้ คางดำค่ะ คางดำพี่น้อง เอา เอา จังไหน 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 นี่ อู้ย เห็นบ่ ใช่ ถึงเราไม่ได้กล้าจับ ถ้ามันโดนคันมันก็จะเกี่ยว นี่พี่เลประมาณแถวนี้ เนี่ย ประมาณแถวแบบเนี้ย อู้ อู้ ได้แล้วตะเพียน โอ้ ใส่สวยพี่น้อง ใส่สวยๆเลย แถวตะเพียน จังหวะปลามันเริ่มกินดีขึ้นเลย พี่เลยจมแล้ว อู้อู้ปลาหยัง อู้ คางดำตัวใหญ่เลย วาด คางดำ ว้า ใส่งามคัก บ่ทันถ่ายพี่น้อง ได้มาแล้วคางดำ โอ้ นี่ นี่ ไปแล้วบ่ ไปแล้วบ่ โอ้ ถอน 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 ดึง ดึง ทางไหน นี่ ได้แล้วตะเพียน โอ้ ใส่สวย ใส่แล้ว ปลากินดีพี่น้อง เหยื่อ ตกปลาพาเลาะ ปลาเข้าดี ปลากินดี หมายธรรมชาติ เหมาะเลยพี่น้อง น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะใช่ ถ้าน่าอย่างนี้น่าจะหมดแล้ว นี่ เอาบ่ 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 จมแล้ว โอ้ย จมแล้วก็ยังบ่ได้ โอ้ คือไปทางพุ้นเหรอ จังไหน นี่ มาแล้วพี่น้อง ปลานิลพี่น้อง มาแล้ว เหยื่อตกปลาพาเลาะพี่น้อง ปลากินดี กดสั่งซื้อ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยพี่น้อง สนใจกดสั่งซื้อได้เลย แก้มใส่เอง แก้มก็เอามาใส่ สั่งมา กินดีคัก ตกปลานิล ปลาตะเพียน ได้เบิดพี่น้อง ปลาหมอคางดำแฮ่งกินดี เส้นเหรอ โอเคค่ะ เดี๋ยวดูให้ นี่ โยนบักคัก ปิวได้ส่ำนี้ ลมตีกลับ นี่ มาแล้ว อู้ คางดำ คางดำตัวใหญ่เลย อู้ คางดำค่ะ ให้แล้วพี่น้อง คางดำ ใส่งามๆ เลยพี่น้อง <laughs> ปลากินดีค่ะพี่น้อง ปลาเขาดี <laughs> เหยื่อตกปลาพาเลาะพี่น้อง ใส่ได้ผสมน้ำแล้วก็ตกได้เลยพี่น้อง ว้าว นี่ อู้ ปลานิล อู้ แม่เจ้า สิฟาดหัวหนูใส่ <laughs> อู้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ปลานิล อุ้ย แม่ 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 ใส่ใหญ่ใส่งามเลย ต้องโซ่สักบาทหนึ่ง ดนๆ สิมาเทื่อหนึ่ง <laughs> ใส่งามสิเนาะ นี่ โยนไปตั้งบักไกล ลมพัดเข้ามา นี่ เอาบ่ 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 ทางใด คันแข้วแท้ละเฮ้ย นี่ ตะเพียนพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่น คางดำ <laughs> เว้าผิด คางดำค่ะ ใส่งามๆ พี่น้อง เอ้า ทำไมปลานิลของพี่เดชนี่ไม่โดดลงไป บอกว่าให้ดองลงไปเองเด้อ มันก็บ่ดอง มันยอมดองเลย มันก็ไม่ดองเลย บ้านหนูว่าดิ้นกระโดดลงกระดองมาสั่น แต่หนูว่าภาษาไทยภาษาลาว มันไม่ดองมาสั่น มันเนิบหน้า เนิบหน้าไปเนาะ โอ้ นี่โอ้ <laughs> คางดำ นี่ อู้ ปลาหยัง ปลาหยัง ปลานิล ได้มาแล้วพี่น้อง ไปใส่ละ ปลานิล นี่ นี่ มาแล้ว ปลาหยัง ปลาหมอคางดำอีกแล้วพี่น้อง อู้ โอ้ ใส่งามเลยพี่น้อง ตัวใหญ่เลย ปลาหมอคางดำพี่น้อง เน่ <laughs> เหี่ยลงพอดีเลย ไหน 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 อยู่ไหน <laughs> นี่ โอ้ ได้มาอีกแล้วพี่น้อง คางดำพี่น้อง นี่ ได้มาแล้วปลานิล นี่แมวตกใจ กินหัว
ตกก็เต็มตู้เย็นหมดแล้วอ่ะ
บ่อฟรีเหรอคะ
เขาถ้าคนนอกเขาเก็บตังค์
นี่ อู้ มาแล้ว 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 คางดำพี่น้อง มาแล้ว นี่ใส่ละ
บอกเห็นนักเอา
ดูไซส์ ฮะ
ขยับลงแล้ว ขยับ
เริ่มหยุดตั้งแต่อาทิตย์หน้าแล้ว หนูไม่ต้องห่วง นี่ อู้ ได้มาแล้วพี่น้อง ปลาหมอคางดำ เอา ติดแล้ว หากินหัวมึง ติดจังไหน
ลงน้ำนะ
สิกลับแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเบิ่งผลงานของเฮากัน มาเบิ่งผลงานว่าสิได้ส่ำใด กิ่งลงนี่ซะเนาะ ผู้ใดอยากได้กระชังใส่ปลากะ เดี๋ยวแก้มสิปักตะกร้าให้ กดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองได้เด้อพี่น้อง <laughs> ผลงานไว้นี่พี่น้อง ได้หลาย ได้หลายคัก ส่วนหลายมีแต่คางดำพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่คางดำแล้วก็ตะเพียน ปลานิลบ่ค่อยมี หมายนี้ อ้าย ปวดแขนเลย เนาะ เอ้ย จมแล้ว โอ้ นี่ตะเพียนโอ้ โห แป๊บหนึ่งนะพี่เล่ จับไว้ให้หนูก่อน ได้จริงๆเฮ้ยขอตะเพียนตัวหนึ่ง อย่าเพิ่ง หนูกำลังเทปลาอยู่ โอ้ปวดแขน โอ้เมย์มึงกระโดดออกเน่เน่เน่ โอ้ย ว่างมาตรงไหนนะมัน ฮะ พี่น้องในเครื่องถัง <laughs> ในร้าย ข้างดำกับตัวน้อยก็ไม่ได้ปล่อยพี่น้อง ถ้าเป็นปลาอื่นก็ปล่อยอยู่ วันนี้ก็ขอลาไปทำนี้ก่อนด้วยค่ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องตกปลากับแก้มแน่ด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอา